พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่ายจะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อภาคภูมิใจที่ได้มา ล้อมใจให้เป็นหนึ่งไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา มาจากไหนไม่สำคัญฉันและเธอ เรามาพบเจอสู้ไปด้วยกัน เพื่อจุดหมายให้ก้าวเดินเผชิญไปด้วยกัน สุขทุกข์เราร่วมกัน ไม่กลัวสิ่งใด พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่ายจะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจให้เป็นหนึ่งไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงราย พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่ายจะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่งไปให้ถึง จุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเรา ชื่อว่า เชียงราย พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฝัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่ายจะเหนื่อยเพียงใด ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มา ล้อมใจ ให้เป็นหนึ่งไปให้ถึง จุดที่ปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงรายยูไนเต็ด
ครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ตัดสินนะครับที่ ได้สามแต้มนะครับไปในวันนี้ก็ต้องผม ไม่เคยคิดไม่ไม่เคยฝันมาก่อนหลังหลังจากที่ สองปีนะครับ ปีแรกที่ขึ้นไทยลีกมาเจอพัทยาในบ้านเขาแล้วอีกปีหนึ่งปีที่แล้วก็เจอพัทยาก็เจอผู้ตัดสินกลุ่มนี้ครับก็มันก็ สะท้อนให้เห็นถึงสภาพวงการฟุตบอลไทยนะครับไม่ได้ว่าอาร์มี่ว่าทีมอาร์มี่ไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าทำไมต้องมาแพ้ให้กับสภาพทีมที่วันนี้เราเล่นได้ดีกว่านะครับผมเองก็ รู้สึกเซ็งๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสองลูกที่เราเสียเนี่ยเป็นสองลูกที่แบบ เป็นสองลูกที่ ลูกแรกไม่น่าเสียแต่ลูกที่สองเนี่ยก็ถือว่าเราเอาประตูให้เขานะครับเราสามารถกลับมาสองสอง ก็พูดได้คำเดียวไม่อยากให้แพ้ให้กับให้ให้กับเกมแบบนี้ไม่อยากแพ้เกมแบบนี้แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ กรรมการทั้งสี่ท่านนะครับที่สามารถกดดันจนทำให้ได้สามแต้มนะครับในวันนี้นะครับก็ขอก็ขอชมเชยนะครับว่าวันนี้คุณพวกคุณทำได้ฮะขอบคุณมากแล้วก็ แล้วก็พวกเรานะครับชาวเชียงรายนะครับเจอกับอาร์มี่ในแมตช์ต่อไปเราต้องช่วยกันเชียร์ต้องช่วยกันอถอนแค้นนี้คืนให้ได้ขอบคุณครับ
เป็นเกมที่ สนุกนะครับ แล้วก็แลกกันมันมาก ถึงแม้ว่าเราจะเสีย สอง ประตูไปก่อนนะครับ จากข้อผิดพลาดของเราเองทั้ง สอง ลูกนะครับ โดยลูกแรกอาจจะเป็นกรรมการส่วนหนึ่งนะครับแล้วลูกที่สองก็เล่นเร็วแล้วก็เสียบอลหัวกะโหลก แล้วก็โดนตัดก็แล้วเขาก็สามารถฉกฉวยโอกาสไอ้สิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็เข้าไปทำประตูได้นะครับ แต่เราก็โชว์สปิริตกลับมาให้ได้ จาก สองศูนย์ เป็น สองสอง ซึ่งผมก็เชื่อว่าโมเมนตัมนะตรงนั้นเนี่ยมันมันของเราแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมเห็นในสนาม ผมอยากให้สมาคมฟุตบอลมานั่งดูเกมวันนี้นะครับแล้วไปนั่งศึกษาหน่อยว่า วันนี้เชียงรายเนี่ย เตะแข่งกับอาร์มี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ผมไม่เข้าใจเลยทั้งไลน์แมนทั้งผู้ตัดสินกลาง มันมันมันชัดเจนเกินไปอะครับ มันขอความกรุณาเหอะว่า ถ้าอยากจะทำก็ ก็หรือว่าจะยังไงก็ให้มันดูไอ้นี่กว่านี้หน่อยได้ไหม อย่างนี้มัน ผมไม่ได้เหมือนกับว่า ผมไม่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้ ผมไม่ได้ยอมรับการตัดสินณวันนี้ แล้วผมไม่ยอมรับการแข่งขันณวันนี้อะ แต่ผมขอขอบคุณที่ ทั้งแฟนบอลหนุนหลังเราแล้วก็นักเตะเล่นด้วยใจเกินร้อยแล้วเราโดนใบแดงอีก ผมก็ พูดไม่ออกครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างจากใจจริงครับขอบคุณครับ
เหนื่อยยากสักเท่าไร สักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า เชียงรายยูไนเต็ด